เครื่องซักผ้าก็ยังตู้เย็นก็ยัง ตอนตอนนี้เงินบ่ยังแล้วเงินเอ็ดบ่ยังแล้วหมดไปกับรถดีกับปากกระป๋อง เป็นกำลังใจให้ทีมงานมาลองเสียงทุกคนขอบคุณนะครับผมพรุ่งนี้ไปร้อยเอ็ดบอไซติครับผมสวัสดีบ่าวเบิร์ดสวัสดีนะครับผมคืนจักทุ่มจ้าการแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมพี่น้องมันกันเคียงพี่น้องเมืองอุดรธานีนะครับผมหรือว่าพี่น้องที่กำลังเดินทางมานะครับผมมาเจอกันหน้าเวทีคืนนี้ที่วัดป่าจันทรังสีนะครับผมบ้านโนนสะอาดตำบลหนองไห้อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อผมสั้นเข้าวงได้ไหมคะสมัครตำแหน่งอะไรครับผมงานคิวการแสดงยาวเลยนะใช่ครับผมคิวงานการแสดงยาวๆพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ
สอยดาวบ้านเหมือนเด้อครับผมสอยดาวบ้านเหมือนเด้อ
สวัสดี เอฟ ซี นะคะที่นั่งอยู่หน้าเวทีณขณะนี้นะคะ
อยากเบิ่งจ้ามาเด้อครับผมมาเด้อ การแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณนะครับผมคืนนี้การแสดงเต็มรูปแบบสามทุ่มตรงโดยประมาณพี่น้องปุ่นน่ะหนังงานเขากำลังลังเข้ามาพี่น้อง พี่น้องหนังงานเขากำลังลังเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมคืนนี้นะครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อสามทุ่มนะครับผมการแสดงเต็มรูปแบบเด้อ
เออไปใส่นอกจ้าเออ
อีกหนึ่งชั่วโมงนะครับผมกำลังไปครับมาเด้อครับผมฝ่าๆมา
เครื่องดื่มชูกำลังโอทีชิมฟรีนะคะคุณพี่
อันนี้จะเป็นในบูธของเครื่องดื่มชูกำลังโอทีนะครับผมลูกเบิร์ดขอถามแน่น้องทิพย์เขาเตียวร้องเพลงไม่รู้ไปอย่างไรเขาลงแล้วเหรอยังไม่ลงครับผมยังไม่ลงนะครับผม
ใช่ค่ะ
อันนี้จะเป็นบูธผู้ให้การสนับสนุนหลักหมอลำเสียงหนุ่มนกพงศกรนะครับผมเครื่องดื่มชูกำลังโอทีเดซี่ริงนะครับผมคนละสิบบาทพี่น้อง
ชิมได้เลยค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะที่นั่งอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีตอนนี้นะคะ
หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปแล้วก็เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับผมแล้วก็จะเป็นสบู่น้ำฟอเล่นะครับผม
อ่าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากบูธกิจกรรมเครื่องดื่มชูกำลังโอทีเอเนจีดริงนะคะวันนี้เรามาแจกให้กับ
ล็อกผิวนุ่มดูกระจ่างใสสวยกันต้าด้วยสบู่น้ำฟอเล่นะครับผมพี่น้อง
พ่อแม่พี่น้องได้ชิมฟรีนะคะได้ดื่มฟรีชิมรสชาติกับเครื่องดื่มชูกำลังโอทีนะจ๊ะ
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศหน้างานนะครับผม ไฟสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมบอสนกมาหรือยังมาแล้วครับผมคิดถึงนะครับเสียงไม่หก
อ่าใครที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วกรุณาที่บูธได้เลยค่ะมิก บูธของเราตั้งอยู่ข้างมิกเสียงนะคะ
คิดถึงครับผมมาเจอกันนะครับผมสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับผมพี่ทิพย์ยังไม่ลงนะครับผม
นะคะมาได้เลยเด้อได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะคะ
ยี่สิบเจ็ดเราเจออุดรนะครับผมเจอกันอุดรธานีเด้อยี่สิบเจ็ดเหรียญอยู่ใส่นอกครับผมยี่สิบห้าบ้านผือปะครับผมยี่สิบเจ็ดเหรียญอยู่ใส่นอกอุดรธานีบ้านเฮาคิวงานอุดรปีนี้หลายแห้งพี่น้องครับผมพี่น้องอุดรธานีพี่น้องบ้านไกลเล่นเคียงนะครับผมหรือว่าพี่น้องที่กำลังเดินทางมากขึ้นนี่มาเจอกันนะครับผมการแสดงเตรียมรูปแบบสามทุ่มตรงเด้อหนังงานชมฟรีพี่น้องผมนะพี่น้องเขากำลังลังเข้ามานะครับผมกำลังลังเข้ามาเรื่อยๆเลย อยากดูอีหลาน้อยอาอาชอบน้องค่ะขอบพระคุณนะครับผมมาเจอกันเด้อมื้อนี้บ้านโนนสะอาดพี่น้องตำบลหนองไห้นะครับผมวัดป่าจันทรังสีเมืองอุดรธานีเด้อมวลมวลจาขอบพระคุณนะครับผมไปเบิ้งแจวบองแน่ลูกครับผมแจวบองตอนนี้กำลังตั้งห้านอยู่พี่น้อง แจวบองนะครับผมอยู่บริเวณด้านนู้นนะครับผมนะพี่น้อง แจวบองเฮาขายคือเอาพี่น้องแจวบองตอนะครับผมของบอสนพงศกรนะครับผมพี่น้องหลายคนนะครับผมซื้อแล้วก็ซื้ออีกพี่น้องนะครับผมส่งฮอดออสเตรเลียพี่น้องนะครับผม ส่งฮอดออสเตรเลียพี่น้องครับผมพี่น้องต่างประเทศนะครับผม อยากกินนะครับผมสั่งได้เลยนะครับผมมีบริการส่งด้วยเด้อพี่น้องเด้อส่งเหมือนพี่น้องบ่ส่งแต่เครื่องปลุกพี่น้อง
จะถูกกับทิพย์ใดเด้อเดินมานำกับถูกที่
แชร์เลยลูกโอ้แชร์เลย
ที่
ครับผม
ขายกับแม็ก
เจอกันนะครับผมสวัสดีแม่นะครับผมสวัสดีแม่เด้อครับผม สวัสดีจ้าลูกเบิร์ดสวัสดีครับผมเมื่อคืนชมซอดแจ้งนอนไม่หลับทั้งวันเลยวันนี้ไปไปไม่ไหวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม
สิบเอ็ดกล่องหนึ่งร้อยแถมแก้วให้หนึ่งใบสำหรับท่านไหนที่ชิมรสชาติแล้วติดอกติดใจนะคะอยากซื้อกลับไปทานที่บ้าน
รออำนาจเจริญเดือนมีนานะคะเจอกันนะครับผมอำนาจเจริญกำลังรับชมสวัสดีครับผมยี่สิบสี่เจอกันปทุมรัฐเจอกันนะครับผมปทุมรัฐร้อยเอ็ดยี่สิบเจ็ดแถว
เรามีโปรโมชั่นมาให้กับ ทุกท่านด้วยนะคะสิบเอ็ดกล่องหนึ่งร้อยแถมแก้วให้หนึ่งใบเด้ อ
กุมภาวะปีอ๋อครับผม
นะคะส่วนใครที่ยังไม่เคยได้ชิมรสชาติก็เดินมาที่บูธกิจกรรมของเรากันก่อนได้นะคะเราจะให้ชิมฟรี
นี่ บรรยากาศหน้างานพรุ่งนี้มีบัตรกลุ่มปิดไหมครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมยี่สิบเจ็ดนี้กุมภาพันธ์ปีอุดรครับผมเจอกันเด้อพี่น้องแชร์แล่อุดรเฮา
นะคะสำหรับเอฟซีที่นั่งอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีของหมอลำเสียงหกเลี้ยงพงศกรค่ะ อ่าบูธกิจกรรมของเราเครื่องดื่มโอทีนะคะเป็นผู้สนับสนุนหมอลำเสียงหกและพงศกรค่ะ
อุดรเฮาคิวงานปีนี้ถือว่าหลายแห้งพี่น้องครับผมเอาพี่น้องนะครับผมฝากหมอลำน้องใหม่นะครับผมฤดูกาลหน้า
ใครที่เสียเวลาของเราแล้วก็เดินมานะคุณแม่เด้อ
เกิดหมอลำอีกหนึ่งวงนะครับผมเสียงวิหกสองพี่น้องหมอลำอลังการโชว์นะครับผมคุณภาพขับเวที
ไม่ได้มีเพียงแค่บูธของเครื่องดื่มโอทีเอที่เท่านั้น
บ่แพ้วงใหญ่กันละกันพี่น้องนะครับผมติดต่อสอบถามคิวงานนะครับผมกับบอสนุกบอสโนหรือว่าผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับดอทคอมได้เลยนะครับผม
เรายังมีบูธของสุดรักน้ำแฟเล่ และ
ฤดูกาลหน้านะครับผมพี่น้อง พี่น้องมันไกลเล่นเกียร์นะครับผมอย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจครับผมกับทีมงานลูกหลานหมอลำเสียงหมูโนพศกรนะครับผมข้อมูลคำเสียงรออยู่ที่นี่วัดป่าจันทรังสีบ้านโนนสะอาดตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับผมขอให้ค่ำคืนนี้ปังๆเด้อจ้าบ่าวเบิร์ดขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณเด้อครับผมขอบพระคุณอีบอยแม่ทางบ้านหลายๆนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องจองตัวพี่น้องเตรียมเมื่อนไว้นะครับผมบัตรบ่ฮอด บัตรบ่เกินร้อยสามสิบดอกพี่น้อง นะครับผมคุ้มคุ้มพี่น้องซื้อบัตร ซื้อบัตรจองตัวรับชมกลุ่มปิดของหมอลำเสียงมนุษย์กรนะครับผมคุ้มแล้วคุ้มอีกพี่น้อง ชมสอดแจงส้มย้อนหลังในพร้อมพี่น้อง ซื้อทีมไปสามปีกลับมาเมืองได้อีกพี่น้อง คิดหอดกันน้ำแพ้ดีมาเด้อครับผมมาเด้อมาเด้อครับผมมาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อพี่น้องบ้านเฮาเด้อบุญบ้านเฮามาแล้วพี่น้องหมอลำใหญ่มากพี่น้องมื้อนี้เป็นใครอย่าอย่ามองแค่ฝุ่นบอกเด้อลูกไข้หวัดใหญ่กำลังมาติดต่อทางอากาศทางลมหายใจใส่แมสไว้เด้อลูกครับผมขอบพระคุณนะครับผมลูกแอนรักษาสุขภาพด้วยนะแม่เป็นห่วงนะเป็นห่วงค่ะขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณอีแม่สุภาพรนะครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมแม่เหมาไว้แล้วลูกเจอกันนะครับผมเป็นน้องผู้ใดที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดแบบบางมาไว้แล้วมีอะไรสุดเมื่อไหร่นะครับผมพี่น้องสามารถทักขอลิงก์ได้เด้อบ่ต้องโอนเงินอีกนะครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ตอนนี้กำลังรอจากนอตีเฮากำลังเช็คระบบเครื่องตีพี่น้อง กำลังรอพระเอกหน่อยเฮาขึ้นมาเช่าเสียงอยู่พี่น้องตอนนี้พี่น้องนะฮะนอกกำลังล่างเข้ามานะครับผม กำลังเดินทางเข้ามาเรื่อยเลยนะครับผมคืนนี้น่าจะคาดว่าน่าจะเต็มสนามเหมือนเดิมนะครับผมเมื่อคืนนี้คนไล่อะไรพี่น้องจะมาเตยล่าคนกันยังบ่หนีพี่น้องข้อมาข้อแม่พี่น้องน้องวัวซ้อนะครับผมล้วนหลามแห้งขอบพระคุณด้วยพี่น้องเด้อเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมพี่น้องน้องวัวซ้อคืนนี้โอ้ยมาหาพี่น้องทางอำเภอเมืองอุดรธานีนะครับผมวัดป่าจันทรังสีนะครับผมบ้านโนนสะอาดตำบลหนองไฮ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องครับผมพูดนะพี่น้องพอใจลูกจานะฮักไลพี่น้องบองตอนะครับผมเจ่วบองตอนะครับผมกระปุกละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผม วันนี้ ผิด มิตรภาพวันนี้ผิดมิตรภาพหมายลูกเบิร์ด สวัสดีค่ะเสียงหัวปังๆนะคะขอบพระคุณนะคะผมขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมแม่มาวันแล้วจ้าจากกระบี่โอ้ขอบพระคุณกำลังใจพี่น้องทั้งกระบี่ด้วยครับเด้อขอบพระคุณกำลังใจทุกดวงนะครับผมขอบพระคุณบัตรฮุกใบหัวใจทุกดวงจากพี่น้องทางบ้าน เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงลูกหลานหมอลำเสียงมีหกโนพศกรด้วยครับเด้อ